นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minutes นาทีลงทุนนะครับ วันนี้พุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โสพล ณวรัตนาพงศ์ครับ
และธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์นะคะจังหวะที่หุ้นไทยทะลุ พันสามร้อย ไปแล้วแต่ว่าดูเป็นช่วงที่ตันๆแพงๆแล้วเนี่ยจะลงทุนยังไงต่อวันนี้วันพุธก็เลยจังหวะได้พอดีเดี๋ยวคุยกันในช่วง
ครับ
Invest Now ปรึกษากับนักวิเคราะห์กันนะคะ
อ่ะ จากทางบล ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับทักทายคุณผู้ชมทาง
ค่ะ
Facebook Live สำนักข่าวไทยเช่นเคยนะครับ เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ ด้านล่างนั้นเซ็ตโซเชียลมีเดียเข้าไปหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนในภาพกว้างกันได้ ส่วนการติดตามการวิเคราะห์แนวโน้มภาวะการลงทุนของบล บลจต่างๆ ไปได้ที่ เซ็ตเทรด ดอท คอม และ Facebook Settrade Club นะครับ
ค่ะหุ้นสหรัฐนี่ทำเอาสามวันดีสี่วันไข้นะคะเมื่อวาน
<laughs>
บวกเนาะเก้าร้อยกว่าจุดมาดูเมื่อคืนเมื่อวานหมายถึงวันก่อนหน้ามาดูเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะร่วงไปเรียบร้อยแล้วค่ะลงไปสามร้อยเก้าสิบจุดเลย
ใช่ ปัจจัยเดียวกัน เรื่องเดียวกัน แต่กลับทิศกัน
เรื่องที่ทำให้ขึ้นเก้าร้อยจุดก็คือจำได้ไหมคะ Moderna บริษัทของสหรัฐเนี่ย
อ่า
ผลิตวัคซีน มีความคืบหน้าถูกไหมแต่ว่า
ใช่
Moderna ก็เป็น ข่าวเดียวกันนี่แหละที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลสำคัญเพียงพอทำให้ตลาดหุ้นร่วงลงมาแล้วนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลงตาม NASDAQ ลงตามค่ะ ทาง Stat News ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของข่าวด้านสุขภาพของสหรัฐรายงานว่าผลทดลองวัคซีนของบริษัท Moderna ขั้นต้นเนี่ยในการฉีดวัคซีนเพื่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้เข้าร่วมทดลอง สี่สิบห้า รายไม่ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญต่อการประเมินประสิทธิภาพของวัคซีนนี้ Stat News บอกว่าข้อมูลที่ขาดไปนั้นก็รวมถึงข้อมูลการตอบสนองต่อวัคซีนของบรรดาอาสาสมัครทั้ง สี่สิบห้า รายค่ะ เนื่องจาก Moderna รายงานผลการวิเคราะห์แอนติบอดีของอาสาสมัครเพียง แปด รายเท่านั้น และข้อมูลเกี่ยวกับอายุของอาสาสมัคร แปด รายที่ได้รับการวิเคราะห์เนี่ยซึ่งถือเป็นคำถามสำคัญอย่างยิ่งนะ เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เป็นภัยร้ายแรงต่อผู้สูงอายุถึงขั้นเสียชีวิตข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ชัด
อืม
อืมตลาดก็เลยลง
ซึ่งข่าวนี้ก็ทำให้ราคาหุ้นของ Moderna ลงมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ความกังวลเรื่องความไม่แน่นอนเรื่องวัคซีนก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกัน Facebook หุ้นดีดตัวขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากเขาประกาศ Facebook Shops ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กขายสินค้าทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และแพลตฟอร์มนี้จะเริ่มใช้ที่สหรัฐในหน้าร้อนปีนี้ครับ ในขณะเดียวกันนักลงทุนก็ซึมซับกับข่าวที่ประธานเฟดและก็รัฐมนตรีคลังสหรัฐซึ่งเข้าให้การต่อสภาคองเกรสเมื่อวานนี้นะครับเพื่อที่จะชี้แจงเกี่ยวกับมาตรการของเฟดและก็รัฐบาลในการรับมือกับผลกระทบจาก
ค่ะ
โควิด สิบเก้า รัฐมนตรีคลังคือสตีเวนมนูชินปกป้องการใช้จ่ายเงินตามกฎหมายโคโรนาไวรัสเอส Relief and Economic Securities วงเงิน สอง ล้านล้านเหรียญครับส่วนประธานเฟดบอกว่าจะเปิดตัวโครงการเงินกู้นี้ภายในปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าและหลังจากนั้นไม่งานไม่นานก็จะระบายเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดโครงการนี้จะเสนอเงินกู้อายุ สี่ ปีให้กับบริษัทที่มีพนักงานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและรายได้ไม่เกิน ห้าพัน ล้านเหรียญต่อปีครับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเปิดเผยเมื่อคืนนี้ตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านดิ่งลงไป สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนส่วนการอนุญาตก่อสร้างบ้านลดลงไป ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ หุ้นยุโรปภาพเดียวกันเลยนะคะ หลังจากที่ทะยานขึ้นมาได้แรงเนี่ยเมื่อวันจันทร์ตลาดทะยานขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ช่วงกลางสัปดาห์ก็เริ่มมีแรงเทขายแล้วนะคะ
ครับ
ตลาดหุ้นยุโรปฟุตซี่ร้อยกันก่อนลอนดอนค่ะ ลง สี่สิบหกจุดสามหก จุด ดัคเยอรมันบวกได้เล็กน้อย สิบหกจุดสี่สอง จุด และ ซี ซี สี่สิบ ย่อลงมา สี่สิบจุดหนึ่งแปด จุดนะคะตลาดหุ้นช่วงแรกๆในการเปิดการซื้อขายที่ยุโรปก็มีข่าวนะคะว่าฝรั่งเศสและเยอรมนีเรียกร้องไปเมื่อวันจันทร์ให้มีการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงิน ห้าแสนล้านยูโรเพื่อให้ความช่วยเหลือกับประเทศในสหภาพยุโรปและก็ภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า หุ้นก็ขึ้นไปแป๊บหนึ่งแต่ว่ามีแรงเทขายตามมาค่ะฉุดหุ้นกลุ่มเทเลคอมร่วงลงหลังบริษัทรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกลดลงหุ้นกลุ่มธนาคารก็ร่วงนะคะ นักวิเคราะห์ระบุว่าการยกเลิกคำสั่งห้าม short selling ใน หก ประเทศสมาชิก อี ยู ส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มธนาคารของยูโรโซนค่ะ
ครับส่วนหุ้นกลุ่มยุโรปหุ้นกลุ่มรถยนต์ในยุโรปปรับตัวลงเหมือนกันหลังจากที่ยอดขายรถในยุโรปร่วงลงเป็นประวัติการณ์ในเดือนเมษายนครับตัวเลขยอดขายรถยนต์ใหม่ในยุโรปลงรถทรุดตัวลงไปถึง เจ็ดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนทำให้ดีลเลอร์รถยนต์ต้องปิดบริการและก็ระงับการผลิตรวมทั้งการจำหน่ายรถยนต์ตามไปด้วยนะครับ
มาดูราคาน้ำมันกันต่อเลยนะคะ มาขึ้นเรื่อยๆเลย กระทบกับน้ำมันบ้านเราด้วย น้ำมันบ้านเราก็ขึ้นหลายวัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวกต่อเลยค่ะ บวกมา หกสิบแปด เซนต์นะคะ ก่อนครบกำหนดส่งมอบนะคะ ตัวสัญญาซื้อขายเดือนมิถุนายน ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อบาร์เรลแล้ว และน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ส่งมอบเดือนกรกฎาคมย่อลงมา สิบหก เซนต์อยู่ที่ สามสิบสี่เหรียญหกสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล ถัดมาเป็นราคาของน้ำมันดิบดูไบนะคะ บวกขึ้นมา ยี่สิบสาม เซนต์ค่ะ อยู่ สามสิบสาม เหรียญสามสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ที่เวสต์เท็กซัสนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้เนื่องจากนักลงทุนขานรับข่าวการปรับลดกำลังการผลิตของประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่ได้ตกลงกันว่าจะลดกำลังผลิตลง เก้าล้านเจ็ดแสนบาร์เรลต่อวันในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนี้มีเป้าหมายที่จะจัดการกับปริมาณน้ำมันที่ล้นจากผลกระทบของวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะนอกจากนี้มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าพลังบริษัทพลังงานในสหรัฐได้ปรับลดการผลิตน้ำมันลงก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนตลาดน้ำมันอย่างต่อเนื่องนะคะบวกกับเรื่องของการคลายล็อกดาวน์ก็จะมีการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม บ้านเราราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สองนะครับปตท.บางจากปรับราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดขึ้นห้าสิบสตางค์ยกเว้น อี แปดสิบห้า ที่เพิ่มขึ้นสามสิบสตางค์ต่อลิตรคุณยูสุเกะถามมาว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นอีกไหมเอาเป็นว่าเช้าวันนี้ขึ้นไปแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันอีกทีกันแล้วกันนะครับ
นี่สองวันบาทแล้วนะคะเพราะเมื่อวานก็ขึ้นอีกห้าสิบตังค์เนาะเช้านี้ขึ้นอีกค่ะ
ใช่ อ่า ไปดูราคาทองกันบ้างบวกขึ้นไปได้สิบเอ็ดเหรียญครับหลังจากเฟดออกมาบอกว่าจะพร้อมที่จะใช้ทุกอย่างเพื่อทำให้เศรษฐกิจสหรัฐไม่ตกต่ำมากไปกว่านี้นะครับสัญญาทองคำตลาดโคเมกส่งมอบเดือนมิถุนายนขึ้นมา สิบเอ็ดเหรียญยี่สิบเซนต์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าเหรียญหกสิบเซนต์ก็เป็นแรงหนุนหลังจากที่ประธานเฟดยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดพร้อมจะอัดฉีดสภาพคล่องเพื่อจะพยุงเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ส่วนราคาทองในบ้านเราประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาราคาทองบ้านเราขยับบวกเพิ่มขึ้นไปบาทละหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำครับโดยที่ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โห
ในขณะที่ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทครับ
เงินบาทค่ะเมื่อวานนี้คือหลุดสามสิบสองบาทมาแล้วนะคะเมื่อวานปิดตลาดตอนเย็นเนี่ยสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบเก้าสตางค์มาดูราคาเช้านี้ก็อ่อนมาเล็กน้อยจากเมื่อวานคือสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเริ่มเข้าสู่โหมดพักฐานกันก่อนก่อนที่บ่ายวันนี้จะมีการประชุมกนง.ค่ะแม้จะมีทิศทางแข็งค่าแต่ก็ยังไม่เห็นนักลงทุนต่างชาติกลับมาลงทุนทั้งในหุ้นและตราสารหนี้อย่างชัดเจนนะคะ
รายงานข้อมูลตัวเลขครบทั้งหมดแล้วมาสรุปดูกันหน่อยครับปัจจัยบวกปัจจัยลบสำหรับการลงทุนวันนี้จะมีอะไรบ้างปัจจัยบวกราคาน้ำมันครับบวกขึ้นไปหกสิบแปดเซนต์เริ่มมีความหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวหลังจากคลายล็อกดาวน์มากขึ้นและบ่ายวันนี้ตลาดคาดการณ์ว่ากนง.น่าจะลดดอกเบี้ยนโยบายครับ
ค่ะ ค่ะแต่ฝั่งปัจจัยลบนะคะตลาดหุ้นต่างประเทศกลับมาย่อลงค่ะสื่อสหรัฐกังขาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของ Moderna นะคะว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าผลทดสอบเป็นจริงไหมแล้วก็ทองกลับมาน่าสนใจนะคะปิดบวกไปอาจจะทำให้เงินไหลไปทองช่วงนี้เพราะว่าหุ้นเนี่ยก็ขึ้นมาเต็มที่เลย
อืม ครับ อืม
เมื่อวานมีตัวหนึ่ง ceiling อีกรอบคือการบินไทย
ซึ่งเมื่อวานที่เป็นวันที่ครม.มีมติตามที่กนร.เสนอคนร.เสนอมาคือการบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูในศาลล้มละลายแต่ว่าการบินไทยยืนยันว่ายังคงดำเนินธุรกิจไปตามปกตินะครับเมื่อวานนายกรัฐมนตรีแถลงเองครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าในครม.มีการคุยกันอย่างรัดกุมนะครับและสุดท้ายเลือกแนวทางสำหรับการบินไทยคือการฟื้นฟูของศาลล้มละลายกลางซึ่งเป็นหนทางที่ดีที่สุด
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าการบินไทยควรจะเป็นองค์กรที่สร้างชื่อเสียงรายได้ให้กับคนไทยและถึงเวลาที่ต้องกล้าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูไม่ปล่อยให้เข้าสู่สถานะล้มละลายครับซึ่งอาจจะทำให้พนักงาน สองหมื่น กว่าคนต้องลอยแพต้องถูกลอยแพรัฐบาลยืนยันว่าสนับสนุนกระบวนการนี้อย่างเต็มที่ให้การบินไทยเดินหน้าต่อไปได้แม้ว่าจะไม่ได้เงินจากรัฐบาลและหวังว่าการบินไทยจะกลับมาเป็นสายการบินที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ฝ่ายของกระทรวงคมนาคมค่ะคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมนะคะพูดถึงแผนดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยกระทรวงการคลังจะต้องขายหุ้นของการบินไทยออกไปเพื่อลดสัดส่วนหุ้นให้น้อยกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเท่ากับว่าการบินไทยจะสิ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจทันทีค่ะแล้วสัปดาห์หน้าคมนาคมจะเสนอ สิบห้า รายชื่อผู้ที่จะทำแผนฟื้นฟูการบินไทยให้กับนายกเห็นชอบก็จะคัดเลือกคนที่เหมาะสมมีความรู้ความสามารถในธุรกิจการบินนะคะพอนายกอนุมัติปุ๊บก็จะนำเสนอรายชื่อนี้ให้ศาลล้มละลายกลางพิจารณาต่อมีข้อเสนอจากคอนรคือให้คลังขายหุ้นการบินไทย สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองทุนวายุภักษ์ซึ่งนั่นจะทำให้กระทรวงการคลังเหลือการถือหุ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้คิดเป็นจำนวนหุ้นก็ หกสิบห้าจุดสี่แปด ล้านหุ้นซึ่งจะทำให้การบินไทยขาดทุนรวม หกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ส่วนทางคุณจักริดพาราพันธกุลครับรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยบอกว่าการบินไทยยังคงประกอบธุรกิจตามปกตินะถึงแม้ว่าจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูการให้บริการขนส่งของผู้โดยสารการขนส่งสินค้าการฟื้นฟูองค์กรจะเดินหน้าไปควบคู่กันไปครับการบินไทยพร้อมจะกลับมาทำกิจการทำการบินอย่างเต็มศักยภาพทันทีเมื่อโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงแล้ว ส่วนเรื่องสหกรณ์กรรมการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยแถลงถึงแนวทางการช่วยเหลือสหกรณ์ออมทรัพย์ แปดสิบสอง แห่งที่ลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยยืนยันว่ามีการเตรียมสำรองสภาพคล่องและพร้อมจะช่วยเหลือสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีปัญหาสภาพคล่องครับตอนนี้ชุมนุมสหกรณ์และสหกรณ์ออมทรัพย์ทั้ง แปดสิบสอง แห่งยังไม่มีความเสียหายครับไม่ต้องกังวลสมาชิกไม่ต้องกังวลไม่ต้องตื่นตระหนกเกินสถานการณ์มีการเตรียมแผนสำรองเงินสภาพคล่องไว้เต็มที่รองรับในกรณีที่สมาชิกบางส่วนอาจจะถอนเงินออกไป ในภาพรวมของการลงทุนในหุ้นกู้การบินไทยของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์รวมทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทคิดเป็น หนึ่งจุดสองห้า ของสินทรัพย์รวมและที่ผ่านมาก็ยังได้รับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยตามกำหนดหุ้นกู้ที่ว่าจะทยอยครบกำหนดชำระคืนตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในปีนี้จะมีครบกำหนด ยี่สิบ สหกรณ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาทเฉลี่ยตกสหกรณ์ละ สามสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยกันครับ
ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยนะคะเข้ากระบวนการฟื้นฟูก็เท่ากับยังดำเนินกิจการต่อได้
ใช่ใช่ใช่
หุ้นก็ยังเทรดได้ตามปกติเลยนะคะก็มีทั้งฟลอร์ทั้ง ceiling ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเวียงมากแต่มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอส พี คือพักการซื้อขายหุ้นเนี่ยเร็วสุดในต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาฟังคำวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Trinity กันนะคะ ประเมินสถานการณ์ของการบินไทยเนี่ยต่อการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ว่าขั้นตอนต่อไปการบินไทยจะต้องจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการเพื่อยื่นคำร้องต่อศาล เมื่อศาลรับคำร้องแล้วจะทำให้การบินไทยได้รับการคุ้มครองเข้าสู่สภาวะพักหนี้หรือว่า Automatic Stay โดยทันทีไม่ต้องจ่ายหนี้เลยนะคะ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงแรกคือราคาตราสารหนี้ของบริษัทในตลาดรองอาจได้รับผลกระทบก่อน โดยหากดูจากราคาซื้อขายหุ้นกู้การบินไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็จะพบว่าราคาตกลงมาอย่างน่าใจหายเลยทำให้ผู้ถือตราสารหนี้ของการบินไทยอาจจะกังวลได้นะคะ เช่นกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ ส่วนทางด้านหุ้นหรือว่าตราสารทุนนี่เลยค่ะ ปีนี้การบินไทยจะยังไม่ถูกให้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ พี หากจะเร็วที่สุดก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าที่มีการรายงานงบตรวจสอบงบปีออกมา โดยหากส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบจะเข้าเกณฑ์การพิจารณาเหตุเพิกถอนทันทีค่ะ แต่หากช่วงถัดไปศาลตอบรับคำร้องของการฟื้นฟูก็จะทำให้การบินไทยถูกขึ้นเครื่องหมาย C โดยทันที หลังจากนั้นผู้ลงทุนจะต้องซื้อหลักทรัพย์ดังกล่าวด้วยบัญชี Cash Balance เท่านั้น ปัจจัยที่ต้องติดตามกันเลยก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อตลาดหุ้นกู้เอกชน ก็อาจจะกระทบต่อต้นทุนของการเงินบริษัทเอกชนได้นะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าศาลรับคำร้องเมื่อไหร่ก็เข้าเกณฑ์ขึ้นเครื่องหมาย C ก็ต้องพิจารณากันอย่างดีนะครับ
ค่ะ
มาดูตัวเลขกำไรของบจ.ไตรมาสแรกกันหน่อยครับทางบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ออกมารวบรวมนะครับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสของสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้บอกนะครับว่านักวิเคราะห์เริ่มปรับลดประมาณการกำไรของบจ.ทั้งปีนี้ลงมาประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นระยะสั้นตลาดหุ้นไทยมีโอกาสจะปรับขึ้นของดัชนีเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับการรวบรวมผลประกอบการบจ.ไตรมาสแรกกำไรสุทธิรวม หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านบาทลดลงแรงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วเพราะการถูกกดดันจากผลประกอบการของกลุ่มพลังงานที่ขาดทุนสุทธิ สองหมื่น ล้านบาทกลุ่มปิโตรเคมีภัณฑ์ที่ขาดทุนสุทธิ หกพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทส่วนธีมการลงทุนในหุ้นระยะสั้นที่น่าสนใจคือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการผ่อนคลายล็อกดาวน์และราคายังโอกาสมีปรับขึ้นได้อย่างเช่น ซี พี โอ Home Pro บี เอ็ม บี ที เอส แล้วก็หุ้นที่งบดีกว่าคาดตลาดมีโอกาสจะปรับประมาณการการกำไรและก็เป้าหมายราคาหุ้นได้ ซี บี จี Cotto ซี พี เอฟ Global แอล พี เอส Pylon เอส เอ็ม พี ซี แล้วก็ Synnex อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ วันนี้มีการประชุมกนง.มาลุ้นกันนะคะ หลายค่ายก็มองว่าน่าจะปรับลดดอกเบี้ย อย่างเอส
อืม
ซี บี นะคะศูนย์ อี ไอ ซี นะคะ ของธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยไตรมาสสองจะยิ่งหนักยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงครึ่งปีหลังเราก็จะค่อยๆฟื้นตัวไป ดังนั้นเศรษฐกิจไทยที่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็แนวโน้มที่จะหดตัวรุนแรงในไตรมาสสองนี้ อี ไอ ซี จึงยังคงมุมมองการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสอง แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงค่ะ ที่กนง.จะลดวันนี้เลยนะคะ การประชุมวันนี้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับดอกเบี้ยจะเหลือ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนทาง Trinity ครับคุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ประเมินว่าวันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
ระหว่างการลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า และก็การคงดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่แนวโน้มเอียงไปทางคงดอกเบี้ยนโยบายหลังจากสัญญาณคุมเข้มโควิด
อืม
สิบเก้า เริ่มจะเห็นผลบวกไว้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะอยากเก็บกระสุนไว้ใช้ในเวลาที่จำเป็นด้วยนะครับ
ค่ะช่วงนี้ตลาดเวียงๆนะคะ พันสามร้อย ถ้าใครคิดว่าแพงไปแล้ว ยังไม่ต้องลงทุนจริงก็ได้มาทดลองกันในสนามของ
อืม
Streaming Click to Win นะคะ เชิญชวนกันค่ะ ชวนมือใหม่ฝึกเทรดหุ้นออนไลน์ง่ายๆก่อนลงสนามจริงนะคะ ติดตามผลการลงทุนได้แบบเรียลไทม์เลย มีเวิร์กช็อปเสริมความรู้ มีการทดลองให้ใช้ Set Smart เครื่องมือวิเคราะห์หุ้นฟรี สิบห้า วันด้วย และรับ e-voucher มูลค่า สองร้อย บาท หากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของพอร์ตการลงทุนได้จัดขึ้นลำดับ top rank ในแต่ละภูมิภาคนะคะ สูงสุดคือ ห้าร้อย ลำดับแรกของกรุงเทพ แล้วก็ สองร้อย ลำดับแรกของแต่ละภูมิภาค สมัครได้วันนี้เลยค่ะ จนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม เนี่ยนะคะ สิทธิพิเศษถึง สาม ต่อที่เล่าไปเลยนะคะ
ครับ
และชวนฟัง live workshop เพื่อมือใหม่ค่ะ ทาง Facebook ของเซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณมายุรีโชวิกรานนะคะ คุณเบนจากบล.หยวนต้าจะมาพูดในหัวข้อ Set Smart เครื่องมือลงทุนค้นหาหุ้นที่ใช่ เจอกันวันเสาร์นี้ค่ะ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางทางไลฟ์นะคะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลที่
Facebook ของเซ็ตอืม
set trade dot com slash click to win ได้เลยค่ะ
มาต่อกันด้วยศัพท์ลงทุนนะครับก็ยังเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านตลาดทุนวันนี้คือสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย Thai Investors Association นะครับจัดทึ่งจัดตั้งขึ้นปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อส่งเสริมความรู้และก็พิทักษ์สิทธิผู้ลงทุนไทย ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือให้ความรู้และเป็นแกนนำของผู้ถือหุ้นรายย่อยในการปกป้องสิทธิประโยชน์จากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ในช่วง Invest Now นะคะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นไทยกันค่ะ
เอาละครับกลับมา Invest Now กันนะครับลงทุนกันเลยดีกว่าวันนี้แนวโน้มของหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างวันนี้คุยกับคุณกิตติชาญสิริสุขอาชาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์รายย่อยของบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนะครับคุณกิตติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มองทิศทางหุ้นไทยไปยังไงคะวันนี้มีการประชุมกนง.ด้วยค่ะ
ครับก็ที่ทางตลาดหุ้นไทยเองนะครับก็ยังน่าจะได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับจากเรื่องของการประชุมกนง.ในบ่ายวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านของกนง.เองน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในการประชุมนะซึ่งจะได้ทราบผลประมาณสักบ่ายสองวันนี้นะครับ
อืม
ดอกเบี้ยนโยบายก็จะลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนะครับเป็นประวัติการณ์นะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าดอกเบี้ยนโยบายคราวนี้ที่ลงมานะครับก็น่าจะช่วยหนุนภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็มองว่าเศรษฐกิจไตรมาสสองคงจะค่อนข้างจะแย่นะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะลดดอกเบี้ยลงเพื่อช่วยเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อบ้านเราเองนะก็ยังติดลบอยู่นะก็เป็นโอกาสที่กนง.จะลดดอกเบี้ยได้เลยนะครับ
อืม อืม
อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่าดัชนีเองเนี่ยปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยนะครับถ้าเราดูในแง่ของการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเต็มมูลค่า
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ซื้อขายเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับมันต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเราก็มองว่าวันนี้อาจจะเห็นความผันผวนนะฮะมีทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบนะครับยิ่งในเรื่องของเมื่อวานนี้ที่ตลาดเนี่ยสะท้อนเชิงบวกในแง่ของการค้นพบวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยก็มีข้อสงสัยนะครับว่าวัคซีนตัวนั้นเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะก็ทำให้
อ่า
หลายๆตลาดเองเริ่มมีความผันผวนเพิ่มขึ้นมานะเราก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเองนะครับก็อาจจะมีความผันผวนในวันนี้ทั้งแดนบวกและก็แดนลบได้นะครับ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ครับครับกำไรบจ.ไตรมาสแรกออกมาครบหมดแล้ว ถือว่า ถือว่าต่ำกว่าที่คาดไหมหรือเรา เราปรับมุมมองต่อ ต่อการลงทุนบ้างไหมครับ คุณกิติชัน
ครับก็จริงๆต้องถือว่าโดยส่วนใหญ่ต่ำกว่าที่ประเมินไว้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยคือมาจากกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขามีการประกาศในเรื่องของขาดทุนสต็อกน้ำมันนะครับหรือสต็อกปิโตรเคมีออกมาเยอะกว่าที่เราและตลาดประเมินไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรามองว่านะครับปีนี้เนี่ยเรายังให้กำไรต่อหุ้นของบริษัททะเบียนในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองบาทต่อ
อืม
ค่ะ
หุ้นนะครับปีหน้าเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้เป็นแปดสิบสองบาทต่อหุ้น
ครับ อืม
นะครับก็ฟื้นตัวประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ถ้าดู valuation ตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่า พี อี สิบแปดจุดห้า เท่านะปีนี้ถือว่าแพงนะครับ
โอ้
อืม
แต่ถ้ามองไปปีหน้าเนี่ย พี อี จะลงมาเหลือ สิบห้าจุดแปด เท่านะครับถือว่าอยู่ใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยแล้วกัน
ค่ะ
นะของย้อนหลัง ห้า ปีนะก็ถือว่าค่อนข้างเต็มมูลค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกลยุทธ์ช่วงนี้ผมคิดว่าดัชนีถ้าขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มขาดทยอยขายทำกำไรบางส่วนออกไปบ้างนะครับเพราะว่า
อืม
สะท้อนว่าปีนี้ ในเรื่องผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นดัชนีราคาหุ้นเองไม่น่าจะฟื้นตัวได้แรงมากนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ส่วนคนที่ยังหาจังหวะเข้าล่ะคะรอย่อที่จุดไหนดีคะ
ครับถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นเรามองแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด
อือฮึ
นะครับถ้า หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยยังรับอยู่นะครับก็ trading ระยะสั้นในกรอบ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นระยะกลางระยะยาวนิดหนึ่งนะผมคิดว่าดัชนียังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรอนิดนึงนะยังไม่ต้องรีบมากนักนะเพราะว่าดัชนีหุ้นตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นมาร้อนแรงแล้ว
อืม ครับ
นะฮะระยะกลางเรามองสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดแล้วค่อยทยอยรับน่าจะดีกว่านะครับ
ครับครับพูดถึงการบินไทยสักนิดนึงครับ
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้ข่าวก็คงมาแรงแน่ๆ
ครับ
คุณกิติชาญมองการบินไทยหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วต้องเรียนว่านะครับหลังจากที่ทางด้านรัฐบาลเลือกในการที่จะใช้แผนฟื้นฟูนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
sentiment เชิงบวกกับการบินไทยนะครับ
อืม
เมื่อวานหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมา ceiling นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เช้าวันนี้เองนะครับ sentiment เชิงบวกยังมีต่อกับตัวหุ้นการบินไทยนะฮะล่าสุด
อ๋อเหรอคะ
อืม
จะเปิดมา ceiling อีกรอบหนึ่ง
อือ
โอ้โห
นะครับ
หือ
นะก็ต้องเรียนว่าทางด้านของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยนะฮะในช่วงสั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
โอ้
นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการมองตัวหุ้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้คนเลือกว่าถ้าครม.ตัดสินให้ล้มละลายอันนี้แย่เลยนะฮะจบ
อืม
ฮะ
เกมแต่ปรากฏว่าพอเลือกแผนฟื้นฟูมันก็ค่อยปรับตัวที่จะดีขึ้นนะต่อจากนี้ก็ต้องเข้าไปรอกระบวนการศาลล้มละลายกลางนะครับว่าจะอนุมัติแผนฟื้นฟูยังไงบ้างมีผู้บริหารแผนยังไงนะครับแล้วก็มีการหยุดพักชำระหนี้นะแน่นอนผลการดำเนินงานจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าราคาหุ้นเองเนี่ยนะก็ยังหาจุดตรงกลางไม่ไม่สำเร็จเพราะว่าเรายังมองยังมองไม่ออกนะครับว่าสถานการณ์ของตัวโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือเชิง sentiment เนี่ยดีขึ้นนะฮะแต่เรื่องราคาเนี่ยนะฮะราคาตลาดหรือราคาที่เหมาะสมเนี่ยยังตอบไม่ได้นะครับ
อืมครับครับ
อือหืออือหือค่ะ
อีกเรื่องที่อยากถามก็คือ เอส เอส เอฟ Extra สรุปว่าน่าสนใจไหมครับ ถ้าคนสนใจเพราะว่ามันได้สิทธิ์ลดหย่อน
เพิ่มอีกนะ
สอง สอง สองแสน คนก็ยังถามอยู่ว่าน่า
ใช่ค่ะ
ครับ
สนใจไหม คุณกิติชาญมองยังไงครับ
ครับน่าสนใจครับนะยังไงก็คนเสียภาษีเราเราก็ควรจะซื้อไว้นะครับนะฮะสองแสนบาทเนี่ยนะก็ต้องอยู่ที่ขั้นภาษีด้วยนะต้องเรียนอย่างนี้
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
นะครับนะถ้าถ้าเราเป็นพวกที่อาจจะเสียภาษีในระดับประมาณ
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอัตราภาษีเราสูงเนี่ยซื้อไปคุ้มอยู่แล้วนะยิ่งได้ซื้อตอนที่ดัชนีหุ้นต่ำมาก
อืม
อือหืออือหือ
นะถือไว้สักสิบปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเชื่อว่าดัชนีจะฟื้นตัวกลับไป หนึ่งพันแปดร้อย จุด สองพัน จุดได้เราได้สองต่อเลยนะคือลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือในเรื่องของ capital gain เราก็ได้กำไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงก็น่าซื้อนะครับสำหรับ
ค่ะ
อืม
ตัว เอส เอส เอฟ Extra นะซึ่งเราซื้อได้ถึงสิ้นเดือนหน้า นะครับน่าสนใจครับ
ครับ อืมอืม
ค่ะ
อืม
วันนี้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะขอบคุณคุณกิติชาญมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณกิติชาญ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นทางเลือกสำหรับการลงทุนนะครับ เอส เอส เอฟ Extra มีระยะเวลาซื้อจำกัด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าได้วงเงินในการหักภาษีก็เหมาะสำหรับคนที่ที่ต้องการจะหักภาษี
อือหือ แต่ถ้าใครอยากต่อราคาอีกนิดอีกหน่อยนะคะก็น่าจะย่อลงมาได้พันสองห้าสิบอันนี้สำหรับคนที่จะลงทุนระยะกลางระยะยาวหน่อยเพราะว่าหุ้นช่วงนี้เต็มมูลค่าแล้วจริงๆ
อ่าใช่ใช่ อืม
พี อี สิบแปดจุดห้า เท่านี่แพงนะ <laughs> อ่ะค่ะ
<laughs> ใช่ครับ อ่ะมาดูหุ้นเอเชียปิดท้ายในรายการวันนี้กันหน่อยนะครับ นิเกอิบวกขึ้นไปได้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ค่ะแล้วก็มีแดงๆบ้างในบางตลาดนะคะแต่วันนี้หุ้นไทยมีปัจจัยเฉพาะเลยก็คือการประชุมกนง.ในช่วงบ่ายสองวันนี้นะคะก็อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวดูผลการประชุมเพราะตอนนี้เสียงค่อนข้างแตก
อืม อ่า ใช่ใช่
มีบางค่ายบางสำนักบอกคงบางค่ายบอกลดเนี่ย
อ่ะไม่เกินบ่ายสามก็ได้ทราบกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการพอดีนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ เก้าโมงครึ่งสำหรับ Investment Minute นาทีลงทุน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ